เขาบอก
ไม่มี
เออ
ไม่มีเลย
ไม่มี
อ่า
สเปคนั้นทำให้หนูตลอด
อ่า
คนหล่อมักใจร้ายฮะ
เราไม่ใจร้ายหรอ
ใช่
เพราะเขารู้ว่าเขาหล่อไง
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นให้แอนชิลีเมาส์แอนโทเนียบ้างสเปคสเปคของแอนโทเนียเป็นยังไง
อืม ยังไง
ต้องแทนแท
เอ
น
ผิวแทน
อ
แทนแทนสูงสูงต้องเป็น
ใช่เคยเห็น
เออ
นักกีฬาเหมือนกัน
อ่า
อื ม
แต่ไม่เน้นนะ ไม่เน้น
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 นักกีฬา
ไม่เน้นไม่เน้น
กล้าม อ๋อไม่ไม่เน้นกีฬาไม่เน้นกีฬา
ไม่เน้นกีฬา เพราะว่าส่วนมากนักกีฬาก็จะทำให้เราอกหัก
อุ้ย
ไม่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 อ่าต้องเป็นคนที่แบบ athletic ละกันชอบเล่น
อ่าโอเค
เออ
กีฬาต้องแบบลุยนิดนึง
เล่นกีฬา อืม
ดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้
แล้วเขาต้องมีแบบ เขาต้องมีความ อ่อนหวานใส่แอนโท
อ่า
พูดชื่อมาเลยดีกว่า
ใคร
พูดชื่อมาเลยไม่ไม่มีล้อเล่นล้อเล่น
บอกด้วย
<laughs> แล้วนี่ล่ะนี่ล่ะสเปคสเปคให้เพื่อนเมาส์หน่อย
อ่ะถือว่าฉันไปฉันเป็นยังไง
ชีเพิ่งกลับมาจากชีเพิ่งไปทำงานที่เกาหลี
อ่า
อ่า
แล้วเจอเกาเหรอ
สไตล์แบบสไตล์สายแบบ Asian เหรอ
ดูตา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 
Asian หน่อย
คือหนูเนี่ยเป็นคนที่ไม่มองผู้ชายที่หน้าตา
อ่ะมองที่
อ่า
แต่มองไปมองมาแล้วเพลินใจ
มองที่ไหน
<laughs>
ก็มองที่ใจ
มองที่ใจ
แต่หน้าตาด้วยกัน
ไม่แต่คนเรามัน first impression อ่ะมันจะต้องแบบหน้าตาก่อนไง
คือหนูชอบคนหล่อค่ะ
เขาคนหล่อเลย
ชอบคนหล่อชอบคนหล่อแล้วก็ชอบคนน่ารัก
ฝรั่งไหมหรือว่าเป็นเอเชีย
ส่วนใหญ่จะเอเชียที่เข้ามาใช่อาจจะเพราะว่าแบบภาษาอังกฤษยังยากเกินไปสำหรับหนูหนูก็คุยภาษาไทยน่ารัก
อื ม อ่า
ขอเมาอะไรแอนนาหน่อย
ยังไงคะได้
เอาอีกแล้ว
เมื่อปีที่แล้วหนูมีเพื่อนคนหนึ่งที่บอกว่าชีน่ารักชี
เลย
เออ
สวยอะไรอย่างงี้ขอให้แบบแนะนำให้หน่อยหนูแนะนำแล้วหนูก็ให้แอนนาดูแอนนาก็บอกเออเขาก็แบบดูหล่อดีเนาะ
เออ อืม
ชีไม่ตอบ
เหรอ
ชีแบบ
อ๋อแต่ต้องบอกว่าเพื่อนที่เพื่อนที่อยู่ในนั้นคือฝรั่ง
คือ
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ใช่
คือหนูรู้สึกว่าถ้าเขาชอบเราจริงเขาต้องฝึกภาษาไทยมาหาเรา หนูเหนื่อย
เลิศเลิศ
หนูเหนื่อยแล้ว
เออเลิศ
เลิศชอบมากหนูหนูก็จะสามารถรอไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวต้องมีคนคนนั้นที่ใช่
ถูกต้องค่ะเดี๋ยว
เนาะ
อาจจะเป็นแบบว่าชาวเกาที่มาเรียนภาษาไทยก็ได้
รีบ เกาเกาลัดด้วยเกาหลี
เออ
เกาหลีเกาหลีเกาหลี
เกาหลีเกาหลี
อ๋อหนูว่าเกาลัดตกใจ
อ่ะถ้า
มา
หมดเลย
ชอบเกาหลีมาทางพี่มาทางพี่สามีพี่เป็นเกาหลีเดี๋ยวแนะนำ
ยังไงคะ เลิศ
เอ
ให้
ว้า
อ
ได้มาได้มาเดี๋ยววันหลังแนะนำให้ค่ะ
อาจจะเหมือนกันแล้วอันยองเซโย
เออจะได้อยู่สมาคมแม่บ้านเกาหลี
โอเค
เออ
ทำกิมจิอยู่
จะบอกว่า best of Woody ในวันนี้นอกจากที่เราจะเป็น best of talk best of แขก
ค่ะ
best of people แล้วเราจับ best of เขาเนี่ยสามแอร์สามอเนี่ยมาเจอกับ
ค่ะ
best of สินค้าแห่งปีนะครับได้แก่ Fully จับ matching กันในวันนี้นะครับจะบอกว่าวันนี้เราจะเริ่มด้วยตัวไหนดีครับคุณอาด้าครับ
วันนี้เริ่มต้นจากนี่ได้ไหมเพราะว่าอะไรสำหรับความสวยงาม
อ๋อกัวซา
ใช่ค่ะ
ใช่กัวซา
ตัวนี้ขายดีมากขอบอก
ตัวนี้ตัวดังของฟูริเขาเลย
จะบอกว่าตัวนี้ตั้งแต่เราจับมาเนี่ยนะครับทุกคนที่วูดดี้ไปร่วมมาก็คือเอาง่ายๆก็คือว่า
ค่ะ
สนับสนุนพรีเซนเตอร์เนี่ยนะครับหนึ่งปีเนี่ยนะจะบอกว่าตัวเนี้ยขายดีมากปังมากเราได้มีโอกาสใช้และทุกคนก็จะบอกว่าชอบมากกัวซาแล้วสาวๆสาวๆได้มีโอกาสใช้ใช้ตัวกัวซา
จริง
มีมีค่ะแต่แต่แต่ก่อนเนี่ยเราจะใช้แบบหินกันที่เป็นแบบต้องใช้
เออ
ใช่
ด้วยมือ
อ่า
ใช่
แล้วบางครั้งเนี่ยพอมันใช้ยากเราจะขี้เกียจ
ใช
อ่า
พอขี้เกี่ยจไม่ได้แบบใช้อย่างต่อเนื่องก็จะไม่เห็นผล
ครับ
ใช่
แต่พอเป็นขออนุญาตนะคะ แต่พอเป็นของไฟฟ้าเนี่ยค่ะทุกคนคือมันใช้ง่ายมากแล้วก็รองรับในเรื่องของแบบความเว้าโค้งต้องให้เพื่อนๆบอกประสบการณ์เพราะบางครั้งเนี่ยเรากินอะไรไปโดยที่แบบไม่ทันระวังตื่นมา
เออ อืม
เออ
เป็นหน้าบวมเป็นแบบ
ใช่
เออ
โซเดียมหรือแบบ
บวมโซเดียม
ใช่
เพราะเรามีมันมันมีการแบบอุณหภูมิด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็นี่ทุกคนจะสังเกตคือเวลาที่เราใช้กัวซาแบบหินนะคะเวลาเราลงแรงไปเนี่ย
เออ
บางครั้งเราไม่รู้มันแรงมากแรงน้อย แต่ว่าเครื่องตัวนี้เขาจะมีบอกการความแรงของการสั่น
ใช่
ทุกคนจะเห็นว่ามีมีเลขหนึ่งถึงเลขเก้าเลย ทุกคนก็ลองเลือกเอาว่า อยากที่จะแบบ
โอเมก้าหลับ
ลงลึกขนาดไหน บางคนอาจจะแค่แบบให้ผิวตื่นก็อาจจะหนึ่งถึงสามบางคนอยากจะกดจุดก็สี่ถึงหกหรือบางคนที่อยากจะแบบเข้าไปถึงกล้ามเนื้อเลยก็จัดไปเลยเจ็ดถึงเก้าแต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าพอเป็นการใช้แบบไฟฟ้ามันใช้ง่ายขึ้น
เออ
แล้วพอเราใช้อย่างต่อเนื่องก็จะเห็นผลได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ไม่มีข้ออ้างแล้วนะคะว่ามันมาแบบไฟฟ้าแล้ว
ตัวนี้ ใช่ คือบางคนแบบว่าโอ๊ยนู่นนี่นั่นขี้เกียจลืมอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือจบเลยแล้วเขาก็จะมีทั้งหมดสองสูตรอย่างที่พี่ดาด้าถือ
นี่ฮะ
ค่ะ
จะมีสีขาวสีขาวกับสีแดง
อ่ะ อ่า
ตัวสีแดงเป็นตัวพรีเมียม
เจอพรีเมียม
ใช
ด้วย
นะค
อ๋
่
ะ
ตัวสีขาวคือถ้าใครอยากลองใช้สามารถใช้ตัวสีขาวก่อนได้
อ
แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะเห็นผลที่แบบชัดมากขึ้นนะคะ ให้ลองตัวสีแดงเลยตัวนี้นะคะ เป็นแบบพรีเมียมเพราะว่าลักษณะของหินก็จะต่างกันผลลัพธ์ก็จะต่างกันด้วยค่ะทุกคน
อืม ค่ะ
ใช่คนละหิน อันนี้มาจาก zinc alloy
ครับอันนี้รู้
ค่ะ
ค่ะ
จริงเอ
ใช่นี่
อ
อืม
อยากอยากอยากให้ทุกคนลอง จริงๆนะคะโกซาเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นสูตรที่มีมานานตั้งแต่แบบสมัยก่อนแล้วนะพี่นาน่าคือเขาเนี่ยสมัยก่อนเขาจะใช้แบบนวดหน้าให้หน้ามีความเต่งตึง
ใช่
ลดบวมลดโซเดียม ทุกคนแล้วสมัยนี้นะข้าวของการกินมันอร่อยมากขึ้น อะไรที่แบบทุ่นแรงเราได้ ก็ทำเถอะซึ่งอันนี้นะคะ เป็นอะไรที่แอนนาอยากจะแนะนำ
ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่านี่ตื่นมาก็คือสวยจบใช้ไปอย่างต่อเนื่องนานๆนะคะ ทุกคนตัวนี้
รู้สึกว่าเป็นของขวัญที่เหมาะสมสำหรับแบบปีใหม่
ปีใหม่
ใช
คริสต์มาส
เนาะ
ใช่
ม่าก
ตัวนี้เลย
ๆ ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกแอนรู้สึกว่าแบบถ้า
เออ
ถ้ามีใคร
ใช่เลย
ในชีวิตแอน
ยังไง
เออ
มี
ในชีวิตเนี่ย
ยังไง
เราซื้อให้กันเองไหมล่ะ
ผู้ชายเหมาะซื้อให้กับผู้หญิงผู้หญิงก็
<laughs> เราซื้อให้กันเอง
ไม่
เหมาะซื้อกับผู้ชายนะ
จริงเหมาะกันซื้อเป็นของขวัญปี
ใช่
เออ
ใช
ไม่ต้องไปคลินิ
ใหม่
่ค่ะใช่
กเลยเพราะว่ามันมันมันช่วยแบบยกกระชับหน้าแล้ว
ใช
จริง
มันมัน work
ก็ทำให้เรา
จริง
ด้ว่ยกันได้ดีอ่ะหนูรู้สึก
แบบดู fresh มากขึ้น
แต่ได้
ว่าแบบ self-care ยิ่ง self-care กำลังมาด้วย
จริงนะ
ใดๆคือจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยคุณออยรู้ดีเลยจะบอกว่าตั้งแต่ที่มีการโปรโมทมาตัวนี้ขายดีมากและทุก
ค่ะ
ใช่
คนรอราคาพิเศษแล้วจะบอกว่าทางภูริทางภูริโกะวันนี้บอกว่าโปรในวันนี้พร้อมพร้อมกับสามแอนกัวซารูบี้เวฟกัวซา สีแดงตัวนี้นะครับ จากปกติ
ค่ะ
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดาด้า
วันนี้เหลือ
นางลดให้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์วันนี้
ว้าว
โอ้ทุกคน
สี่สิบสี่จุดห้าเจ็ด เหลือเท่าไหร่ครับ
นี่เดี๋ยวขอดูคูปองก่อนนะ มีเปล่า
ดูสิว่าเท่าไหร่ จะบอกว่า this is like the best deal
จริง
of the year
ว้าว
ทุกคนบอก
พี่วูดดี้
of the year
หน่อย
พี่วูดดี้
of the year
เปิดตะกร้าได้เท่าไหร่คะ
คูปองแต่ละคนไม่เท่ากันแต่ว่านี่ได้ได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ
เท่าไหร่คะ ว้าว Oh my god
โอ้ my god
เลยเดี๋ยวกดให้ดูเลยค่ะ นี่
เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท กดได้เลยค่ะ จากราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ฟูริเขาให้ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า แต่ว่าชนคูปองของ TikTok แล้ว ถูกลงกว่าเดิมเหลือ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะ
จริง
ให้ทุกคนดูมันเป็นการรีดหน้ายุงนี่เข้าใจใช่ไหมรีดหน้ายุง
จริง เข้าใจ
นายหน้ายุงไง
แต่ว่า
หน้ายุงจะต้องแบบหน้าเล็ก
หน้าเล็กไม่ละเทศนี้กำลังม
เออใช่ไหม
ๆอ่าหน้ายุงหน้ายุง
า ใช่นะยุงบางคนอาจจะแบบโอ๊ย
ดาด้าดาด้าเมื่อกี้ดาด้าดูสิ
ดูสิ
Oh,
โหคุณพี่วูดดี้เลิศ
เออ นี่ไงนี่นี่ยกเลยยก
jawline so
อะไร
เลย
sharp.
อย่างงี้
Everyone's always asking me like, do you really use this? Is it really you? Yes, I do. แล้วจะบอกว่าช่วง
เออ
weekend อย่างเงี้ยครับเราบอกตื่นมาตอนเช้าปุ๊บแล้วเราก็ถูไปเลย
ใช
หรือว่าตอนที่เราแบบมาร์กหน้าตอน
่
ใช่
on the like on a Sunday when you're like
จริงก็ได้นะ
เออ
แต่ด้าชอบทำเวลาแบบก่อนนอนอะไร
มาร์กหน้าอยู่ก็ทำ
เออ
อย่าง
ใช่
ทำไม
เงี้ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อยู่ชอบทำตอนกลางคืนอ่ะ
ฮะ
ทำไมชอบตอนกลางคืน
เพราะว่ากลางคืนอ่ะ มันจะเป็นช่วงที่เราอ่ะทาครีม
ใช
เออ
หลายขั้นตอน
่
ใช่
มากกว่าตอนเช้า
อ่ะ เออ
เออด้าก็เลยชอบแบบ
มันช่วยนวดครีมเข้าไปด้วย
ใช้ฟูริตัวเนี้ยกัวซาในการแบบว่านวดหน้าตอนกลางคืน
จริงค่ะ จริงจริงค่ะ
ก่อนนอนแล้วตื่นมาหน้ามันจะแบบ
หน้าแบบฉ่ำ
เออหน้าฉ่ำ
ไม่เลยยิ่งทาหลังที่เราทาเอ้ยขอขออภัยค่ะยิ่งเราใช้หลังจากทาเซรั่ม
เออยิ่งดี
เออ
หน้าหน้าเหมือนมันช่วยซึม
เลย
เออ
ช่วยให้พวกครีมหรือเซรั่มมันซึมเข้าไปนะคะตื่นมาก็คือสวยเช้งกระเด้งเลย
มันผลักครีมเข้าไป
หินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
เช้งกระเด้ง
นะครับทุกคนหินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หลายคนบอกเอ๊ะมันคือมาจากอะไร
ค่ะ
ค่ะ
หินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์รูปทรงเนี่ยมันจะมีส่วนเว้าโค้งเข้ากับใบหน้าของเราเห็นไหมครับตรงนี้
อืม
อืม
แล้วก็ที่สำคัญรับประกัน warranty หนึ่งปี
ใช
ว้า
ว้
ว
่
วันนี้ลดลดมาก
า
อืม
ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากได้สีขาวก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะรุ่นนี้ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือสำหรับคนที่อยากเอาจะเอาไปลองใช้แล้วกันทุกคนอาจจะ
ครับ
อืมใช่
แบบเอ้ยจะบอกกับเราไหมจะ
อุ้ยเดียวดีมาก
work ไหมนะคะอยากจะให้ลองใช้ดู
เป็นรุ่น introduction ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ วันนี้ราคาดีด้วยอ่ะ
นี่ ได้ราคาเท่าไหร่พี่มาบอกหน่อย
จากสอง
นี
สวย
สว่ยค่ะ
สวยกว่าค่ะ
สวยกว่า คือทุกคนจะสวยในแบบของตัวเองพี่ดาด้าจะบอกเลยนะว่าเทรนด์หน้ายุงเนี่ยกำลังมาทุกคนจะบอกว่าโอ๊ยฉันชอบในเอกลักษณ์ของตัวเองแบบหน้าหมวยหมวยหน้าอิ่มเชื่อแอนนาลองหน้ายุงก่อนแล้วคุณจะติดใจ
เออ
นี
รอ่ก่อนจริงๆ
เออ
มันขายหัตถการเลยพี่
หน้ายุงหน้ายุง พี่วูดดี้ก็หน้ายุง
ไม่แต่หัตถการเดี๋ยวนี้มันแพงซึ่งบางครั้งไม่รู้จะ work กับเราไหมบางครั้งแบบโอ๊ยมันเกินไปแล้วผู้ชายกลัวโอ๊ยตื่นมาหน้ายุงเลย
เออ
เออ
ไม่ได้
ไม่แต่ที่ที่เราชอบอะไร
ต้องค่อยๆสวย
ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นในแบบของเราจริงๆ
ค่อยๆสวยค่ะ ใช
เออ
ทรงขอ่งเราเราไม่ต้องไปเหมือนทุกคนมันคือแบบสวยใน
จริง
ver- like your best version of
ใน แบบของเรา
จริง
yourself.
ค่ะก็
สองหนึ่งเก้าเก้าลดหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือเท่าไหร่คะ
วันนี้
เหลือเท่าไหร่คะ
เจ็ดห้าเก้าป่ะ
ทุกคนพิมพ์ได้เท่าไหร่บอกมาหน่อย
ดาด้ากดได้เท่าไหร่
เปิดตะกร้าได้เท่าไหร่บอกมาหน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอา ทำไมได้ได้เจ็ดหกศูนย์วะ
อะไรนะดาด้าเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวได้หาก่อนเจ็ด เพราะว่าอะไรวันนี้หนึ่งหนึ่งหกเจ็ด
อุ้ยก็โอเคนะทุกคนราคาโอเคเลย
สองหนึ่งเก้าเก้า
อะไรนะคะ
ทุกคนไม่ถึงพัน
สีขาวเหลือเจ็ดร้อยหกสิบบาท
สิบ เจ็ดร้อยหกสิบ
เจ็ดร้อยหกสิบบาทถือว่าอันนี้อันนี้คือ
ไม่ถึงพัน
best deal เลยนะของปีเลยนะ
ใช่
จริงอยากให้ลองใช้
เจ็ดร้อยหกสิบ
เพราะว่าทุกคนเห็นตัวนี้ของฟูริมาเป็นปีแล้ว
ค่ะ
แล้วทุกคนบอกว่าอยากได้อยากลองมากแต่อยากได้ดีลที่ดี ปีใหม่นี้อยากได้ของขวัญให้กับตัวเองเขาบอกเลยว่าไลฟ์อันนี้
ค่ะ
best deal จริงๆ ทั้งตัวสีแดงแล้วก็ตัวสีขาวนะครับ
จริงค่ะ จริงค่ะทุกคน
อ่ะนอกเหนือจากนั้นแล้วเรายังมีเครื่องยกกระชับใบหน้าใช่ไหม
โอ้ยอันนี้เลิศ
อัน
ดาด้า
เลิศ
เนี้ย
อันนี้เลิศมาก
เลิศอันนี้เลิศเลิศเลิศ
พี่วูดดี้อันเนี้ยลดมาก
อันนี้ใช้เป็นประจำ
ใช
จริง
่ อันนี้ลดมาก
คือหนูเห็นมีการรีวิวแบบเยอะมากใน่แอปต่อต่อนะคะทุกคน
ใช
อ่า
เลิศ
ตัวนี้ขายดีมาก
ใช่ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยกกระชับใบหน้า
ค่ะ
ครับ
คือตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างแอนดา
คือตัวนี้นะคะ คือทุกคนเนี่ย ตอนนี้คอร์สอันนี้กำลังมาแรงพวก Ulthera
อ่า
อ่า
เออ
ถูก
แต่ว่าในราคาที่มันค่อนข้างที่จะสูงเกิน และอย่างที่บอกไปนะคะ
ครับ
อะไรที่แบบเราทำด้วยตัวเอง เราจะเห็นผลลัพธ์ ถึงแม้มันจะอาจจะใช้เวลาที่แบบโอ๊ยไม่ได้เห็นผลเลยทันที แต่เชื่อแอนนาเถอะมันเป็นการบำรุงจากภายใน
ใช
อืม
ความกระจ่างใสของผิวการกระตุ้นคอลลาเจนต่างๆนะคะ
่
ทุกคนริ้วรอยต่างๆเนี่ยลองใช้ดูแล้วจะรู้เลยว่าลดเลือนลงรอยต่างๆ มันจะจางลงอย่างเห็นได้ชัดถ้าใช้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง ไม่เจ็บด้วย
แค่จะบอกว่า
อืม
ไม่เจ็บ
ปกติแล้วทุกคนรอราคาดีจาก
ค่ะ
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
ทุกคนคิดว่าเราจะลดให้ขนาดไหน
เท่าไหร่คะ
ฟูริบอกว่าในไลฟ์ของ Woody Best Of ปิดท้ายปี สองพันยี่สิบห้า จาก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในไลฟ์นี้เหลือแค่ สามพันเก้าร้อยสิบสอง
ว้า
บาทครับนี่
อุ๊ยแต่วันนี้ชนคูปอง
เท่าไหร่
สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า
ฮะ
เฮ้ย
ได้ถูกกว่านั้นอีกเหรอ
สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
แม่เจ้า
อันเนี้ยเขาบอกว่าใช้เป็นประจำแล้วเหมือนเราไปทำหัตถการในคลินิกเลยอะ
จร
ใช่
ิ
เออเหมือนไปทำ
งจริง
ตัวนี้เลิศมาก
เหมือนไปทำพวก Ulthera ไปทำอะไรอย่างนี้
ใช่
ไม่ต้องให้เพื่อนบอกประสบการณ์ว่าเจ็บไหมตอนทำมันมันอาจจะแบบเห็นผลทันที
เลย
แต่ว่าถ้าทำหัตถการในนั้นในเรื่องของราคา
ในคลินิกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
ในเรื่องของความเจ็บ
เออ
เออ
มันว่าค่าเป็นยังไงคะ
ถ้าเกิดไปทำที่คลินิกเป็นหนูก็เป็นหลักหมื่นเนาะ
ไง ใช
ก็ต้องก็เป็นหลักหมื่นแหละค่ะแต่รู้สึกว่าอะไรอย่างงี้ที่มันทำได้เองที่ไม่เจ็บอะคือมันทำได้ต่อ
่ อืม ค่ะ
ใช
เนื่อง
อืม่
มันทำได้ทุกวันแล้วก็มันมันเห็นผลอะ
อืม
so
อืม
อืมแน่นอน
ใช
ใช่เพราะ
คุ้
่
ฉะนั้นกดเลย
มกว่าจ่ายเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนด้วยเนาะ
ค่ะอ่ะอันนี้เป็นแบบหมวดความสวยความความสวยงาม
ถูกต้องค่ะ
กัวซาหรือว่าจะเป็นที่ตัวยกกระชับหน้าจัดได้เลยราคาดีมากอันเนี้ยพี่วูดดี้
ใช่ค่ะ นี่คือแอนโทชอบมากตัวนี้หนูพูดเลยนะแอนโทเธอต้องลอง
ใครชอบ อ่ะ หน้าของเธออยู่นู่น
เพราะว่าช่วงนี้ออกกำลังกายแล้ว
ของเธออยู่นู่น
ใช
I get like cramps on my leg อันนี้ใช้ได้ตรงช่วงหลังตรง
่
อ่า
ตัวคอบ่า
คอได้ด้วย
ใช้ได้หมด Can
ไหล
นะครับ yes you can
I try this?
ลอง
Oh, I need this.
จะ
เลย
เปิดอ่ะอันลองเลย
เปิดให้
คือหนูเห็นตัวนี้แล้วคือ Amazing มาก
มา
Give me a second.
อ๋อชอบนวดหลังใช่ไหม
ใช
ใช่
่
นวดหลัง
ทุกคนอยากจะให้บอกนะ คือพวกเราเนี่ยพอเป็นนางงามแล้ว
โอ้
ยืนบ่อยยืนบ่อยแล้วมันขึ้นมาตรงนี้นะคะ
Is it open? เปิดยัง
หลังเนี่ยกระดูกสันหลังเนี่ยมันขึ้นมายันหัวอย่างนี้เลยนะพี่วูดดี้
เออ เออ
คอบ่าไหล่นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
เนาะสบายเนาะ
จริงออฟฟิศซินโดรมอะไรต่างๆนะทุกคนไม่ใช่แค่นางงามเท่านั้น ใครที่ทั้งนั่งทำงานบ่อยๆ ซึ่งเขาสามารถใส่ได้สองวิธีใช่ไหมคะพี่วูดดี้
ครับ
ใช่
อันนี้คือทั้งแบบว่าวางไว้ตรงบ่าก็ได้ด้วย
ใช่อย่างนี้แล้วก็ดึงเลยอย่างนี้
นะครับวางไว้ตรงหลังอย่างที่นี่
ใช่แล้วก็รัดเข็มขัดอย่างนี้
ตัวนี้ใส่นะครับแล้วบางคนก็ใช้
ด้าจะใช้ยังไงหรือป้าพี่
ยังไง
ยังไงคะพี่พี่
วูดดี้เอา
ยังไง
นา
แขนอะคล้องไปตรงเนี้ย
เอ้ยก็ได
เออ
มันจะกดให้ห้นักขึ้นกว่าเดิม
ใช่ใช่มันจะดึง ไงเออ
จริง
อ่ะพี่วูดดี้ลองนะ
นี่เนี่ยโชว์ให้ดู
จริง
นี่ไงเนี่ยโชว์ให้ดู คือแล้วด้าชอบตรงที่ว่า มันจะมีเหมือนมีเหมือนมือหมอนวดอะมานวดให้อ่ะ
มือคน ไม่อันนี้ไม่ใช่
เนี่ยพี่คอเข้าไป
เหมาะสำหรับคนเหงา
เนี่ย
เหมาะสำหรับคนเหงานะคะไม่มีใครนวดให้แล้วก็ใช้เครื่องนี้ได้
จริง แล้วมันจะหนักขึ้นกว่าเดิม
อ๋อเนี่ยอ๋อ
คือทุกคน เลิศหู
So good.
อ๋อ so good อ๋อ
คือ
ตอนตอนที่เราแบบไม่อยากไปไปนวดที่
โอ้ ย so good มากเลย
ร้านเราก็เราอยาก
รีบเลย
เราอยากนวดที่บ้าน
รีบเลย
วันนี้ราคาราคาทุกทีมาจะ
อุ้ย นี่
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ
วันนี้จัดโปรให้ปุริบอกว่าวันนี้ให้ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า บาทใช่ไหม
อันนี้คือดีที่สุดแล้ว
ดีดีอยากจะให้ลองทุกคนก็คือเหมือนเหมือนมือเหมือนมือคนไม่ใช่กุ๊กกูนะคะ
ใช่ อุ๊ย ราคาราคาดีขึ้น
ความแรง
มีคูปองแล้ว หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ว้ายทุกคนลดเยอะมาก
เออ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า
พันห้ากว่ากว่า
บาทจัดได้เลยนะคะ
แล้วช่วงเทศกาลคริสต์มาส New Year ก็เป็นของขวัญ
ครับ
จริง
ที่แบบไปให้เพื่อนหรือว่าเพื่อนโสดที่
เหมาะสมมาก
ไม่ต้องมองมากก็ได้
เหงา
ไม่ต้องมองทางนี้มากก็ได้เพื่อนสาวอะไรอย่างงี้อ่ะ
จะบอกว่ากังแชร์เมียวนี่นี่
นี่อันนี้เลิศ
โอ้ยแชร์กงมิว
อะไรอะไร
แชร์กงมิว
เชกงหมิว
แชร์กงมิวใช่ไหม
กังแชร์มิว
in Hong Kong in Hong Kong อ่ะ
เออ
นี่นี่
ๆ It's um มัน
อุ๊ย
เลิศไหม
เป็นแบบ
เลิศเลิศ
พัดลมที่แบบสายมูอ่ะ
อุ๊ยดีอ่ะ
เออ
มาลองใส่
All the blessings.
พัดลมพกพาแชร์กงเอาแชร์กงมิวจริงด้วย
ใช่
อันนี้แอนโดก็ยังยืน
จริง คือประเทศไทยเนี่ย
เออ
นวดหลัง
มีอยู่แล้วร้อน ร้อน มาก
Send it, send it, send it
เออ
เห็นไหม
out.
นวดหลังเพลิน
นี่ จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยจาก
จริง
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือแค่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง นะครับทุกคน
ค่ะจัดไปได้เลย
ใช่ ซึ่ง ใช่เป็นการมูในเรื่องของการเดินทางปลอดภัยนะคะ ปกป้องทุกการเดินทางนั่นเองแคล้วคลาดปลอดภัยราบรื่น นี่เขาคิดไว้แล้วทุกคนเพราะว่าคนไทยกับเรื่องสายมูเป็นเรื่องปกติ
เออ
อย่างเราเป็นนางงามเองยังมูเลยแล้วทำไมทุกคนถึงจะไม่มูล่ะ
What a
เอ
เอ
ใช่ไหมล่ะ
อ
อ
เออ
จัดไปได้เลย
So like มันจะมีอะไร and then you move.
ใช่แบบ อู้
<laughs> อะไร
Blessings, blessings, blessings.
อู้
นอกจากเย็นแล้วก็คือดวงดีแล้วก็
อ๋
ใช่ดวงด
รวยด้วย
อ
ี
อ๋อนี่ไงสายมูสายมู
ขอให้ ขอให้ปีสองศูนย์สองเจ็ดของคุณมีแต่ความโชคดี
อาจารย์วูดดี้
สาธุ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 
มั่งคั่ง ขอให้ได้ผัว
ว้าย
โอ้ย
แฟนและขอให้ได้เงินเยอะๆจากพัดลมฟูริตัวนี้ไป
สาธุค่ะสาธุสาธุ หนูขอคนดี
สาธ
ขอคุนดีที่รักหนูจริงค่ะ
เออ อะไรนะ
ขอคนดีที่รักหนูจริงนะ
เออเรียกเขาเรียก
I love you นะ
เรารักอยู่นะ
เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์
เออ
เรียกทรัพย์เลยอย่างงี้
แต่งงานกันสามคน
โอ้โหเลิศมากเลยตอนนี้
แต่งงานสาม
นี่เอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณฟูริโกะด้วยนะครับที่โอ้มาจัดเต็มมากจริงๆน่าจะบอกว่าเดี๋ยวเราปักตะกร้าไว้ให้แต่
ค่ะ
ใช่
ไม่มีดีลที่ดีไปกว่านี้แล้วเราตอนแรกเราจะบอกเอาสองอันสองอันแต่เอามาให้หมด
ใช่
เนาะ
ว่าแต่ราคานี้ไม่ได้มีตลอดไปนะคะทุก
ครับ
ค่ะ
คนต้องบอกว่าใครที่กดใส่ตะกร้าแล้วชำระเงินได้เลย
เออ
นี่เมื่อกี้ยอดดีเพราะว่าพัดลมหรือเปล่านี่
นู่น เอแคร์ไงพี่เอแคร์ไง
อะไรนะ
เอแคร์เมื่อกี้ยอดดีเพราะพัดลมหรือเปล่าเอแคร์บอก
เอแคร์ยังอยู่ปะ
เพราะเปิดพัดลมทิ้งไว้
ใช่เพราะว่าเปิดพัดลมทิ้งไว้
คิดถึงเอแคร์มากให้เอแคร์มาต่อรอบสองนิดนึง
จริง
เออนะครับเอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณ
ค่ะ
แอนแอนแอ
ขอบคุณค่ะ
น
น่ารักมาก
Apologies for the lateness.
ขอบคุณค่ะ
Apologies for the lateness นะค
น่ารักมาก
สวัสดีนะคะ
ะ thank you นะคะโทษทีนะคะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
thank you นะคะขอบคุณฟูริด้วยนะครับเดี๋ยวจะปักตะกร้าฟูริไว้ให้
ขอบคุณนะคะ กดใส่ตะกร้านะ แล้วก็ชำระเงินกันได้เลยนะคะทุกคน
เออ
กดเลย
นี่
จัดไป
นี่ จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะมี best deal เป็นยังไงบ้างคุณตอนนี้
ฮะ
เฮ้ย มีอะไรให้ฉันดื่มไหม
มีมีเอาไหม
ตอนนี้นิดนิดนึง
นี่ไง อยากได้แบบว่า
คุณออยขอบคุณนะครับฟูริโกะนะครับน่ารักมากเลย
พูดมากนะคะ จะบอกว่าอยาก